ครับผมวันนี้เรามาดู Ford Next Gen ขับ 2 มาดูแบบระยะประชิดกันเลยครับ อย่างแรกเลยเรามาดูช่วงล่างก่อนอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างกับชุดโช้คนะครับ รอบที่แล้วผมทำคลิปเกี่ยวกับ Ford Next Gen 4 WD ไปก็คือตัวขับ 4 ครับ วันนี้เรามาดูขับ 2 ว่าช่วงล่างมันแตกต่างกันตรงไหน มีอะไรที่เปลี่ยนไปไหมระหว่างตัวขับ 2 กับขับ 4 แล้วก็ตัวโช้คนะครับ สิ่งสำคัญนะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูตัวโช้คว่าตัวโช้คที่ใส่อยู่เนี่ยเป็นโมเดลอะไรเป็นซีรีส์อะไร แล้วก็ผม fitting แบบไหนไปครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะเอารถขึ้นลิฟต์ไว้ให้ดูนะครับ จะได้ง่ายต่อการมองเห็นนะครับผม นี่ครับ Next Gen เรามาดูข้างหลังกันก่อน คือตอนนี้เราใส่ตัว 2.5 อยู่นะครับ ก็คือเป็น OE 2.5 ทั้งหน้าข้างหลังเลย เรามาดูใกล้ๆว่าเนี่ย 2.5 รายละเอียดมันของ Next Gen เนี่ยโช้คมันจะอยู่ด้านนอกครับ เหมือนตัว 4 wheel จากคลิปที่แล้วที่ผมทำไปนะครับ แหนบก็เหมือนกันสไตล์เดียวกันครับ ก็เป็น3+1 หน้าตาก็จะติดตั้งอยู่ประมาณนี้ครับ ก็คืออันนี้เป็นเวเดียวอยู่นะครับ ตัว 2.5 ตัวนี้ sub tank จะยื่นมาด้านหน้าแตกต่างกับ ด้านหลังฝั่งขวานะครับ ซ้ายกับขวาเนี่ย ติดไม่เหมือนกันเพราะว่า support จุดยึดเนี่ยจุดยึดมันแตกต่างกันโช้คระหว่างโช้คซ้ายโช้คขวา เพราะว่าโช้คขวาโช้คมันจะอยู่ด้านหน้า แต่โช้คซ้ายอะโช้คมันจะอยู่ด้านหลัง มันก็เลยออกแบบมาติดไม่เหมือนกันนะครับ เพจเท่ๆอย่างนี้ครับคล้ายๆตัวทูนซีรีส์ก็จะมีประกับอลูมิเนียมยึดอย่างนี้เลย ครับอันนี้ก็ขึ้นกันแบบดิบๆเลยครับ อันนี้ไม่ล้างมาโชว์เพราะว่าเราใส่จริง test จริงนะครับ อันนี้ ยางกันกระแทกตัวนี้ก็เปลี่ยนมาในแบบ รูปแบบโฟมแล้วตัว sponge จะไม่ใช่ยางตันๆเหมือนรุ่นกันก่อนที่เป็นยางดำๆแข็งๆนะครับ อันนี้ก็จะมีแบบให้ความนิ่มข้อดีของแบบโฟมอ่ะก็เวลายุบสุดมันจะไม่อึกเลย มันจะค่อยๆไล่ค่า K ขึ้นไปจนถึงค่า K แข็งนะครับ มันก็จะแบบไม่อึกเหมือนตัวยางดำๆอันนี้ก็เป็นตัวนี้ครับด้านหลังฝั่งซ้าย เดี๋ยวเราไปดูข้างขวากัน ข้างขวาก็จะสวยเหมือนกัน แต่ว่ารูปแบบ sub tank มันจะติดแตกต่างกันนี่ครับ อันนี้ก็ข้างขวา อันนี้พอมาเป็นข้างขวาปุ๊บโช้คไม่ได้อยู่ด้านหน้า sub tank ก็จะอยู่ด้านหลัง มันจะสลับกันนะครับ ซ้ายกับขวาไม่เหมือนกัน sub tank ก็ยึดที่คัสซีอย่างนี้เลย มีรูน็อตตรงรุ่นให้ รูน็อตให้ มีตัวยึดให้ มีประกับให้ เหมือนกันเหมือนตัวทูน เป็น jig lock เป็น mechanic lock แล้วก็มีอลูมิเนียมนี่ครับ นี่ใกล้ๆ ทุกคนมองเห็นไหม ตัวเนี้ย อันนี้บอกก่อน อันนี้เป็นรถขับ 2 ตัวนี้มีไว้สำหรับตัว 4 wheel ที่ยก 1 นิ้ว 1.5 นิ้ว 2 นิ้ว จริงๆ แล้วมันคือตัวฐานปรับระดับไฟหน้าครับ มันก็จะมีเซ็นเซอร์ ของตัว 4 wheel แต่คันนี้ขับ 2 มันจะไม่มีไอ้ตัวนี้ผมตั้งมาไว้เพื่อรอใส่กับ test ตัว 4 wheel นะครับ แต่อันนี้ก็มาลองใส่เพราะมันมีจุดยึดที่เหมือนกันก็เลยเอา ผมก็เลยเอาชิ้นงานมาลองใส่กันก่อน อันนี้ก็จะเป็นตัวหน้าข้างขวานะครับ ตัวโช้ค 2.5 เหมือนเดิม เวเดียวเหมือนเดิม สปริงหน้าตาเต็มๆอย่างนี้ครับอย่างนี้ที่ผมเคยบอกไปว่าฟอร์ดรุ่นนี้จะเป็นขาก้ามปู เพราะว่า รุ่นนี้เขาเปลี่ยนคาทรงคาซีใหม่เปลี่ยนปีกนกล่างบนใหม่ครับหน้าตาปีกนก บนก็จะดู แข็งแรงกว่าตัว T6 รุ่นเก่าหน่อย มุมลงมุมล้อขยับใหม่หมดเลยก็เราก็จะเห็นว่าถ้ามองเปล่าๆอย่างนี้ถ้าใครมองออกเนี่ยจะเป็น caster เยอะมหาศาลเลย อันนี้ก็จะเป็นหูที่ปีกนกล่างครับก็จะเป็นตัวก้ามปูเราจะเรียกเป็นก้ามปูแต่จริงๆแล้วมันลักษณะใช้การยึดน็อตล็อก2ตัว ถ้าโช้คเดิมถอดโคตรยากเลย แต่ถ้าโช้คตัวใหม่อ่ะเราจะไม่ได้อัดสลักไว้จะใส่ง่ายกว่าโช้คเดิมเพราะว่าที่หูโช้คอ่ะมันจะเป็นน็อต2ตัวเป็นโบท2ตัวหรือว่า double pin นะครับมันก็จะใส่ง่ายกว่า ถ้าเป็นโช้คเดิมอ่ะ ผมบอกเลยรถรุ่นนี้ถอดออกยากมาก ไม่ว่าจะเป็น 4 wheel ยากขับ 2 เข้าไปใหญ่เลย ตอนถอดก็ต้องระวังความเสียหายหน่อยครับ เรื่องพวกยางเพลาขับอะไรเพลาขับเงี้ยครับผม ต่อมาครับเป็นอุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างก็คือ นั่นก็คือ sway bar link หรือบ้านๆเราจะเรียกกันว่าเหล็กกันโคลงแล้วกันตัวนี้เราได้ทำมาเป็นแบบ adjust ปรับระดับสั้นยาวได้ครับ จุดประสงค์ของการใส่นะถามว่าตัวเดิมใช้ได้ไหมโช้คความยาวเดิมใช้ได้ไหมของเดิมใช้ได้เลย แต่ทำไมเราถึงเปลี่ยนก็คือโช้คที่เราใส่อยู่เนี่ยมันเผื่อเป็นการยก2โช้คอะมันจะต้องยาวลงมา เวลามันยาวลงมา เวลาตอนยืดสุดอะเหล็กกันโคลงอะมันจะมาโดนปีกนกล่างครับตำแหน่งนี้ครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูใกล้ๆอีกทีนึงก็คือที่เราใส่เข้าไปจุดประสงค์คือเราทำให้มันสั้นลงประมาณ 5-10 มิลแค่นั้นเองจุดประสงค์ง่ายๆเลยใครถามว่าเปลี่ยนแล้ว feeling จะเป็นยังไงผมบอกได้เลย feeling อะ เอาของแต่งใส่ไปของเดิมใส่ไปอ่ะมันไม่ได้มีผลกับ feeling มันใกล้ๆเดิมเลยเพราะความยาวมันอยู่ใกล้ๆเดิม ถ้าใครบอกใส่แล้วขับนุ่มขึ้นอย่างเงี้ยก็ต้องตระหนักไว้ก่อนนะครับผมว่ามันไม่ค่อยจริงเท่าไหร่ก็คือจุดประสงค์คือมันเป็นเรื่อง length ของความยาว ทำให้อุปกรณ์ของช่วงล่างเนี่ยมันไม่แตะมันไม่โดนกัน มันทำให้ไม่มีเสียงดังกัน คือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเอาหลวมๆแล้วไปเจอใส่ใหม่อันนี้ feeling ดีกว่าแน่นอนเพราะมันจะกระชับกว่า ครับต่อมาเรามาดู sub tank ตัวหน้าครับเพจยึดก็จะเป็นประมาณนี้เลยรูน็อตตรงรุ่น แล้วก็ใส่ sub tank ก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือปุ่มปรับ เบอร์ที่เราจะปรับก็คือมันจะอยู่ด้านใน เพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างบังคับ แล้วตัวสายตัว sub tank เองอ่ะมันบังคับมาเป็นแบบนี้ครับ หน้าตาก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ จุดยึดตรงรุ่นนะครับ เป็นประกับเหมือนด้านหลังก็ดูสวยงามเหมือนเดิมปกติ สปริงเต็มๆระยะนี้คือเป็น standard นะครับผมใครที่กำลังจะนำโช้คไปติดตั้งอ่ะ ดูคลิปนี้ได้เลยครับรายละเอียดมันจะอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็คือเป็นรถ Ford Next Gen ขับ 2 นะครับ อันนี้อยากจะบอกว่าตัวขับ 2 ขับ 4 หน้าตาโช้คเหมือนกัน โช้คหลังเหมือนกัน แต่ว่าโช้คด้านหน้าไม่สามารถเอามาใส่ร่วมกันได้ครับ มันจะมีความแตกต่างของเรื่องสปริง เฉพาะตัวอาจจะมีรุ่น Queen แล้วก็รุ่น OE 2.5 เนี่ยครับ ที่สปริงขับ 2 ขับ 4 จะไม่เหมือนกัน แล้วก็ตัวโช้คนำไปใส่กันได้ แต่ว่าถ้าไป mix ระหว่างขับ 2 ขับ 4 feeling อาจจะไม่ดี เพราะว่าเราแยก damping force หรือน้ำหนักในตัวโช้คอะแยกมาเป็นขับ 2 เฉพาะก็เฉพาะขับ 2 ขับ 4 ก็ของขับ 4 เลย โดยตรงส่วนตัวหลังเนี่ยเอาไปใส่ด้วยกันได้ ไม่ว่าจะเป็นขับ 2 หรือขับ 4 ครับ ใช้ร่วมกันได้ครับ อันนี้ก็คือ Ford Next Gen ปีนี้ครับผม